สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจมากๆนะครับ คือการทำความรู้จักท่านศาสดามูฮัมหมัด แต่เราจะมองในมุมที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยครับ คือการไปดูที่คุณลักษณะพิเศษที่ทำให้ท่านเป็นหนึ่งเดียวไม่เหมือนใคร เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ผมอยากจะชวนให้ลองถามใจตัวเองกันดูสักนิดหนึ่งครับว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยเรารู้จักท่านศาสดามูฮัมหมัดดีแค่ไหนกันนะ คือในคัมภีร์อัลกุรอานมีโองการหนึ่งที่บอกไว้อย่างน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ บอกว่าคนในสมัยก่อนที่ได้รับคัมภีร์มาก่อนอิสลามเนี่ยเขารู้จักท่านศาสดาเป็นอย่างดี ดีขนาดไหนนะหรอครับ ดีเหมือนกับที่พวกเขารู้จักลูกแท้ๆของตัวเองเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับคำว่ารู้จักเหมือนลูกตัวเองนี่มันลึกซึ้งมากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่ อ๋อจำชื่อได้จำหน้าได้ ไม่ใช่แค่นั้นเลย แต่มันคือการที่เห็นมาตั้งแต่เกิด โตมาด้วยกัน รู้ทุกเรื่องราว ทุกนิสัยใจคอ เป็นความผูกพันที่แบบ ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยครับ พอเอามาเทียบกันแบบนี้แล้วมันจี๊ดเลยนะครับ คือคนในยุคก่อนเขารู้จักท่านลึกซึ้งขนาดนั้น แล้วเราล่ะ เราที่เป็นผู้ติดตามท่านในยุคนี้เนี่ย ถามจริงว่าเรารู้เรื่องราวชีวิตท่านถึง สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า มันก็เลยเหมือนเป็นโจทย์ท้าทายให้พวกเรากลับมาทบทวนกันใหม่เลยนะครับว่า เราอาจจะต้องใส่ใจศึกษาเรื่องราวของท่านให้มากขึ้นแล้วล่ะ แล้วคำถามก็คือ เราจะรู้จักท่านให้มากขึ้นได้ยังไงคำตอบก็อยู่ในนี้แหละครับ คือการไปทำความรู้จักสิ่งที่เรียกว่าคอซออิส หรือคุณลักษณะพิเศษต่างๆ ที่พระเจ้าประทานให้ท่านแต่เพียงผู้เดียวครับ คือในบทเทศนาที่หยิบยกมาเนี่ยนะครับเขา list ไว้โอ้โห มากกว่า ยี่สิบหก ข้อเลยทีเดียว เยอะมากๆนะครับ วันนี้เราลองมาดูตัวอย่างเด็ด ๆ กันสักหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยก็คือภารกิจของท่านครับ คือถ้าเราดูศาสดาท่านอื่น ๆ ในอดีตอะส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งมายังกลุ่มชนใดกลุ่มชนหนึ่ง หรือในพื้นที่ที่จำกัดใช่ไหมครับ แต่สำหรับท่านศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยไม่ใช่เลย สารของท่านเป็นสารสำหรับทุกคนทุกที่ทุกเวลา เป็นสากลและถาวรไปจนถึงวันสิ้นโลกเลยครับ อีกอย่างที่พิเศษมาก ๆ คือการ support โดยตรงจากพระเจ้าเลยครับ และการ support นี้ก็มาหลายรูปแบบมากนะ อย่างเช่น การทำให้ศัตรูเกิดความกลัวตั้งแต่ยังเดินทางมาไม่ถึงเป็นเดือน ๆ เลย หรือการประทานคัมภีร์อัลกุรอานที่สมบูรณ์ที่สุดมาให้ หรือแม้กระทั่งความสามารถในการสื่อสาร คือท่านจะพูดน้อย ๆ สั้น ๆ นะครับ แต่ความหมายนี่คือโอ้โห กินความลึกซึ้งไปหมดเลย และแน่นอนครับว่าความพิเศษของท่านเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในโลกนี้ ในโลกหน้าสถานะของท่านจะยิ่งใหญ่และโดดเด่นขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ ในวันพิพากษาเนี่ยนะครับ ท่านจะเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเป็นคนแรกที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เป็นคนแรกที่ได้รับอนุญาตให้ขอความช่วยเหลือแทนมนุษยชาติทั้งหมด แล้วก็เป็นคนแรกที่จะได้เคาะประตูสวรรค์ คือทุกๆ step สำคัญในวันนั้นท่านจะเป็นผู้นำครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก ลองดูภาพนี้นะครับ เขาบอกว่าในวันนั้นเนี่ยจะมีคนเข้าสวรรค์ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แถว รู้ไหมครับว่าใน หนึ่งร้อยยี่สิบ แถวนั้น เป็นประชาคมของท่านศาสดามูฮัมหมัดไปแล้วถึง แปดสิบ แถว คือ สอง ใน สาม เลยนะ ส่วนอีก สี่สิบ แถวที่เหลือ คือประชาคมของศาสดาท่านอื่น ๆ ทั้งหมดรวมกัน โห เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ โอเค พอเรารู้ข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันก็รู้สึกทึ่ง รู้สึกประทับใจมากๆ ใช่ไหมครับ แต่หัวใจสำคัญที่บทเทศนานี้ต้องการจะบอกเราก็คือ ความรู้ทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่เอามันไปลงมือทำ เป้าหมายจริง ๆ คือการเปลี่ยนความรู้ให้เป็นการกระทำครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ จะเปลี่ยนความรู้เป็นการปฏิบัติได้ยังไง คำตอบก็คือการเจริญรอยตามสุนนะหรือแบบอย่างของท่านนั่นเองครับ ซึ่งมันก็มีขั้นตอนง่าย ๆ เลยนะ เริ่มจากการศึกษาประวัติชีวิตของท่านก่อน พอรู้เรื่องราวแล้วก็มาทำความเข้าใจคำสอน จากนั้นก็พยายามเลียนแบบจริยวัตรดีๆของท่าน และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือเอาแนวทางทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ การมีความรู้เรื่องของท่านอย่างละเอียดเนี่ย มันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับ มันเหมือนเป็นเกราะคุ้มกันความเชื่อของเราเลย ในบันทึกบอกไว้ว่าการที่เรารู้จักลักษณะของท่านอย่างแม่นยำจะทำให้เราไม่ถูกหลอก แม้กระทั่งในความฝันสุดยอดเลยนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ปลายทางแล้วครับ สู่เป้าหมายสูงสุด สู่ผลตอบแทนของการใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเรียนรู้และปฏิบัติตามท่านศาสดา
แล้วรางวัลสุดท้ายที่รอเราอยู่คืออะไร มันคือการได้พบกับท่านตัวเป็นๆครับ ที่บ่อน้ำที่ชื่อว่าอัลเกาซาในสวรรค์ ลองนึกภาพตามสิครับว่า การได้เจอหน้าคนที่เรารัก และพยายามเดินตามรอยเท้าของท่านมาทั้งชีวิต ทั้งๆที่เราไม่เคยเห็นหน้าท่านมาก่อนเลยเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากอะไรที่ซับซ้อนเลย มันเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ก้าวแรกเท่านั้นเองคำถามก็คือ แล้ววันนี้อะไรคือสิ่งเล็กๆหนึ่งอย่างที่เราจะเริ่มทำทันที เพื่อให้เราได้ใกล้ชิดกับท่านมากขึ้นอีกนิด